ได้ เรียบร้อยใช่ไหม สวัสดีค่ะ นี่ผักเยอะแต่ว่าไม่ได้โชว์นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะกินข้าว อันนี้มะเขือเผานะคะ หอมมาก แล้วก็น้ำพริกกะปิแม่นะคะ คือแซ่บมาก <laughs> อันนี้มะเขือยาวมะเขือยาว
เอานมหลานกินดิเอานมหลานกินช่วยได้
แล้วก็น้ำพริกกะปิแม่ นี่นะคะ
พ่อลูกกินหมดนะ จริงๆก็อร่อย
อุตส่าห์จะลดน้ำหนักตอนเย็นนะคะ ลดไม่ได้
พี่ก็สีมันเผ็ดแบบเผ็ดมันโคตรอร่อย อือหือ
ผักชีลาวก็อร่อย ผักชีลาวต้ม มะเขือยาวหอมมากอะ
โอ้แม่วันนี้น้ำพริกอ่องเป็นหมันเลยเบ้อ เจอน้ำพริกกะปิเข้าไป
แม่นึกว่าไม่ชอบกินกันไม่ได้ทำ
โอ้โห มันเผ็ดแล้วแบบ
ไม่เผ็ด
เผ็ดอร่อยมาก
เดี๋ยวมากนี่
มันเผ็ดแล้วมันเข้ากะปิอ่ะแบบ
เผ็ดน้ำตาไหลแต่อร่อยมาก
กะปิมันอร่อยจริงนะ
น้อย
ใช่ไหม
เผ็ด
ดูน้ำพริกกะปิสีแบบ
ตากุ้งจะซื้อใหม่เลยไหมเหม็น
สีมันไม่ได้แดงๆเหมือนอันนี้นะ ที่กรุงเทพนะ มันจะเป็นสีออกดำๆแต่อร่อย ไม่ใช่ดำๆเทาๆ
ยี่ห้ออะไรนะ น้ำพริกอะกะปิอะ
ตาเรือใบ
แม่เขาจะใช้น้ำพริกกะปิตาเรือใบ เพราะว่าแม่ให้หาตอนที่ไปกรุงเทพอะแม่ให้ไปหาซื้ออยู่ แต่ว่าไม่มี
ไม่มีจริง
ต้องซื้อตามต่างจังหวัดใช่ไหมคะแม่
อร่อยจริง เผ็ดขึ้นหูเลยอะ พริกเผ็ดพริกในสวนปะ ก็
ไม่ชอบเลย
โอ้โห
พริกขี้หนูสวน
เผ็ด
แล้วจากสวนจริงๆด้วยนะไม่ได้ซื้อมา
คิดดูแล้วกันอะหนูกินเผ็ดอะหนูบอกว่าเผ็ดนี่คือแม่งสุดยอดแล้ว
อืม
เออ
ของไม่ได้
เผ็ดสะใจ
มันไม่มีสารพิษไง
ของไม่ได้มัน มีกัน
หรือว่า
ลูกเท่านี้เลยเลย
อ่ะพริกเหรอ
อะไรมะม่วง
อ๋อ มะม่วงนี่
อะไร
อันไม่เจอมีแต่ดอกวะ
แต่อดหยุดไม่อยู่มันอร่อยจริง พี่กระปุกแล้วพี่กะปิอร่อยจริงวันนี้บอกเลย ไม่ได้กินนานแล้ว
ถึงกับพูดผิดนะคะน้ำพริกกระปุก
ไปกินแบบกรุงเทพมันเป็นแบบน้ำพริกกะปิสีชมพูแล้วมันรสชาติมันก็อย่างนั้นงั้นอะ
สีแดง
เออสีแดงอะ
พูดซะ สีชมพู
สี่อยาก
แม่เอามะเขือไปให้แม่ดิ
แล้วพอ
มะเขือเนี่ยหวานมาก นี่แม่บอกว่านำเสนอกินน้ำพริกกะปิต้องกินกับมะเขือคืน แล้วก็
โอ้โห น้ำพริกอ่องไม่กินเลยแบบนี้เลย
ครอบครัวมินนี่คือชอบเผ็ดมาก
โอ้ครับ
ใส่พริกเยอะ
ฮะ
ใส่พริกเยอะไป
อร่อยไปอย่างเงี้ยสิแล้ว
พ่อบอกกูไม่กล้ากินเลย
พ่อไม่กล้ากินละไม่ได้
กินจะกินน้อย
แล้วมะเขือก็มะเขือเผาอร่อยมากเลย
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยมื้อละ วันนี้อาหารหลักนะ น้ำพริกกะปิมะเขือเผา
กินกับน้ำพริกกะปิทุกวันเขาบอกก็พอ
ติดใจใช่ไหม มันเหมาะกับผักใช่ไหมแม่
โอ้ยกี้ยังชอบแน่
ไอ้กี้ก็ยอมเขาไอ้กี้
หมาที่บ้านชอบกินน้ำพริกกะปิค่ะทุกคน
หาไหม
ชอบ
<laughs> ขยำข้าวให้หมากินกับน้ำพริกกะปิ
ก็ยำข้าวให้กินนะ
มันดูรสชาติมันคงแบบ ไอ้กี้เนี่ยมันเหมือนคนนะพ่อรู้ป่ะ ว่าสังเกตดูดิ เมื่อคืนเราสงสารมากมันสั่นแบบมองตาช่วยกูหน่อย
ตัว
แล้วพ่อก็จะไปตีมันอีก
นี่นะ
อืมอืม เธอลองเอามะเขือวางนะ แล้วตักเฉพาะน้ำมันนะแล้วกินนะอร่อย
ดักซดเหรอ
มันจะ ไม่เอาน้ำราดมะเขือมันจะไม่เผ็ดมาก
เอาน้ำราดมันก็ได้มันเผ็ดจัด
ก็นั่นแหละก็มีราดเอามีไม่ได้ผสม
น้ำปลาใส่
เออแค่นี้พอ มา
น้ำปลาหน่อยเถอะ
พอแล้ว
แค่นี้พอ
เผ็ด
พอแล้วแม่พอแล้ว
เดี๋ยวเวลาถ่ายคลิปมันจะซื้อซาดเกิน
เออ มันจะรสชาติมันจะ drop ลงมาหน่อยนึง เมื่อกี้เล่นกินพริกแบบ คำแรกกูเจอเข้าไปโอ้โห กูถอยตัวไม่ทันละ มันจะเผ็ดกำลังดีนะ
อืม
แม่ถังขยะมานี่แม่
อร่อย
ยกมาเห็นไหม นี่ครับ
อืม
ถึงไม่มากินเลยสิน
เจนมากินข้าวสิ
กินเลย ดูมันจะยอมไม่ยอมพริกกะปิ
โหเผ็ดที่หาย
มะเขือยาวอร่อย
เราลองกินของแปลกๆดินี่ กินน้ำพริกกะปิกับไอ้หัวปีทอดนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม
ซินเคยกินน้ำพริกกะปิไหม
เคยกิน
ลองสักช้อนนะ
อ่ะนั่งนั่งกับปู่ก็ได้ นั่งกับย่าเนี่ย
ก็ยาก
อร่อยมาก
งานกระปูจะสอบกลับ
เผ็ดที่ตาย
งานกระปูจะสอบกลับละ
ขอเตือนกันนะน้ำพริกกะปิอ่ะ
ไม่ใส่พริกเยอะไป
เนื้อมันก็ไม่อร่อยแม่แบบนี้ถึงอร่อย
ก้านมันก็อร่อยนะไอ้ผักชีลาวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมาะนะ
พี่ใส่น้ำพริกให้หน่อย
อร่อย
อย่าใส่เยอะนะเผ็ด
รู้แล้ว
เดี๋ยวเวลาถ่ายคลิปมันจะซีด
มุนแบบ
<laughs> พอ
บ้าเจอเยี่ยมมุนเนี่ย
ขอเตือนนะนิดเดียวพออย่าตักเยอะทิ้งเยอะเยอะเยอะทิ้งเยอะเยอะเยอะ
ทำไมทำไม
มันไม่ย่านแล้วจริงๆนะ มันไม่ย่านแล้ว
ฉันกลัวเธอเผ็ดไม่ใช่หรอ
อืม
เผ็ดไหนติน
ถ้าคลุกก็ไม่อร่อย
ห้ามคุกเออ
ต้องกินแบบผักจิ้มอ่ะ
กินกับผักอ่ะจิ้มอ่ะคุกมันจะไม่อร่อย
เหมือนผักจิ้มไปฝังเข้าไปในดินเออไม่ใช่ฝัง <laughs> ฝังในข้าว
ของในข้าว
ตัวนี้แหละ แก้วไวน์นึง
มาเมื่อไหร่
ต้องวัน
เบี้ยยังชีพมาแล้วเนี่ย
ยัง จะมาให้แล้วมันยืมต่อผมไม่เป็นไร จะมาให้วันที่ อันนี้ห้า
โอ้โห
ซื้อมาให้มันเต็ม
เผ็ดมากครับ
มันก็ดีก็ลองกินมันจะเจอเนอะ
มะเขือนี้อร่อยมากมะเขือเผา
ยาสีฟันก็100 กว่าบาท
พรุ่งนี้จะเผาใหม่
แล้วเอาพริกไปช่วยขายได้เท่าไหร่แล้ว เดินเดินก็แล้วผ่าน
ชอบใช่ไหม โอ้ย
จะเอามันก็ให้ตะกี้มันบอก
ดูสิดิ
เอาไป
คิดทุกคนคิดว่าเผ็ดไหมคะ
กินมันบอกเอาไปก่อนก็ได้
แม่อย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นพูดเรื่องกินกันก่อน แม่พรุ่งนี้มะเขือเผาอีก
3 ลูก 10 บาท
มะเขือเผาพริกกะปิ โอ้กู ขนาดเป็นคนกินเผ็ดนะ ชิ้นนี้กินได้หมดชิ้นลูก
ยมใช่ไหม
เองหมดเลย
เช้าอย่างมันมะกอก
นี่
ผัดขนม
เออมันกินก็ดีกี้เนี่ย
ไหน
รู้
ให้ไอ้ที่มันรู้อะ
ไอ้กินกินอ่ะ ให้คนกินก่อน กินจากข้าวไปไหน
ที่ตำใบมะกอกหน่อยนะ
สู้หน่อยวะ ลูกยำนะเยอะนะ สู้หน่อยหนึ่ง
ไปเอาตรงไหนหน่อยอะ
พอละ
แม่ไปนู่น
เขาบอก
จุดประทัด
แม่ใบสุ
นี่ มันปีใหม่วันที่1ยังจะจุดไม่หยุด
ก็ มียอดเปล่าโทษเมีย
มันจะ จุดไปถึงสิ้นปีเลยมั้งเนี่ย เออมันจะจุดไปถึงสิ้นเดือนมกราเลยมั้งเนี่ย
ไอ้ที่เธอกินนี่กับไอ้นี่ยังเธอกินไอ้นี่กับไอ้น้ำพริกไง
คลิปที่มินถ่ายวันนี้นะคะคือ
อ้าว เธอลอง
วันที่1นะคะวันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ แทนที่มินต้องสวัสดีต
แล้วหนึ่งท่านจ้ะ
อนแรกนะ
แล้วหนึ่งท่านจ้ะ
อ่ะไม่มีใครกินแล้วมั้งเอาป่ะตีนะป่ะ มาละ อาชีบอกไม่ชอบกินพริกนึ่งฝ่า
พอกินนูกี่ไปนิดเดียวเองท้องร้อนมากเลย
ก็บอก
เนื้ออะไรนะ
กินไปนิดเดียวท้องร้อนมากเลย
ท้องร้อนไม่ใช่ท้องร้องสิ
ท้องมันร้อนเนี่ยแบบมันวูบในท้องอ่ะ
ร้อน
พริกขี้หนูอะคิดดูดิ แล้วมันจะไปขยำเนี่ย เผ็ดที่เบ่ง
อาชีเธอลองแบบนี้นะกินอันนี้นะกินแบบนี้ เลิกกินแบบนี้นะ
มะเขือเนี่ยละลายในปากอะ
นี่ กินแบบนี้ กินแบบนี้แล้วกินธรรมชาติแบบนี้แล้วกินโขกเนี้ย แล้วเธอกินเข้าไป
สรุปพ่อก็กินข้าวกับมือ
อืม
เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อย
ไม่เคยเจอพ่อกินข้าวกับมือ
ทานทุกวัน
เหรอ
อืม เมื่อคืนพ่อก็กิน
ถ้าน้ำพริกผักต้มพอจะกินน้ำพริกก็เข้ากับมือ
เดี๋ยวไม่ทันเผ็ด โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแห้วเลยเหรอวันนี้ ไม่ได้กินนานแบบอร่อยมากนะพี่กะปิอ่ะ
แต่ว่าต้องทำถ้วยเล็กๆแบบนี้นะกำลังพอดี
เออ แล้วถ้วย
พี่กะปิก็ทำเนี้ยอย่างจริงก็
ความจริงจะอร่อยกว่านี้แต่นี้บอกแม่บอกมันแซ่บเกินมันเผ็ดเกิน
อ๋อเผ็ดเกินใช่ไหม
อืม น้ำพริกมันจะกำลังพอดี
ถ้าเกิดเราตัดเราไม่ให้มันเผ็ดเกินต้องใส่อะไรอะแม่
แม่งดับพริกลงไป
ใส่
กระเทียมเหรอ
ไม่กระเทียมยิ่งร้อน
แม่ใส่พริกเยอะเลย
ใส่พริกน้อยๆ
แล้วก็ใส่หอมเหรอ
ให้ดี กะปิสองน้ำพริกไอ้พริกหนึ่งอ่ะ กระเทียมไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
เมื่อกี้เห็นปะที่มิ้นสำลักอ่ะ อันนี้แหละ
ให้ดีเอาไอ้เม็ดมะเขือเนี่ยเขือเจ้าพระยาเนี่ยโขลกด้วย มันจะไม่เผ็ด
เนื้อแบบนี้กำลังดีมันจะไม่อร่อยแบบนี้ชอบแบบนี้ คือโดนเส้นเลยอ่ะ คือแบบมันมากกินแล้วแบบ
เมื่อก่อนเจ้าพระยาเป็นแบบไหนแม่ อันไหน
นั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
ต้มมันเนี่ย
เนี่ย
หมดนะครับ
ไม่ที่มันต้มมันแล้ว
อ๋ออันนั้นไม่ใช่มะเขือเปราะ
โอ้เพื่อเจ้าพระยาลูกมันย่อย
อ๋อ
ไม่มีแก่เลยโอ้โหลูกอย่างนี้ก็ยังไม่แก่เลย
หูอิ่มละ
ไล่ก็ปลูกไว้หลายต้น
โอ้ พี่เผ็ดไว้
ขนาดพี่กินเผ็ดนะ
ทำกินเผ็ดนะเนี่ย
โอ๊ย ตักไม่ขึ้นอ่ะทุกคน
นึกถึงไอ้ฝนเนาะ ที่มากินลาบเล่นเป็นจัน
อ๋อ
ใครนะ
ไอ้ฝน
ฝนเนาะ
อืม
น่าเกลียด กินเล่นเป็นจานๆเลย
ไอ้ฝน <coughs> ไอ้ฝนทอมมาเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไอ้ฝนคนงานเราไง
อ๋อนึกว่าไอ้ฝนแฟนเก่าไอ้เจอน่ะ
ไม่ใช่ไอ้ฝนคนงาน อืม บอกเลยว่า
ผักกหวาน ผักบ้านเราทั้งนั้น
บอกว่าเชลชวนชิมก็ชวนชิมเถอะมันเจอน้ำพริกเข้าไปมันหนาวบอกให้ ตอนแรกมินพูดว่า พี่น้ำพริกอร่อยมากไม่เอ้ยแบบมันจะอร่อยแล้วเออน่าจะอร่อยนะอะไรเงี้ย
เมื่อกี้มินไม่แอบจิ้มก่อนไง
อร่อยตัวเองชิมอร่อยมากแม่
หอมกะปิกะปิยี่ห้อนี้หอม
โอ้ย อร่อยหาย
กะปิอย่างที่ดำเอามาให้อีกอันนั้นอร่อย
ดำมาจากมันมาจากสมุทรสาครปะหรือ
ไม่ใช่
มหาชัย
กระปุกอย่างนี้โอ้โหมันเอามาให้กระปุกอร่อยจริงๆ
คุณแม่ซื้อมาฝากเราบ่อยแล้ว
อืม
กะปิอันนั้นอะ ที่มันเป็นกระปุกของสมุทรสาครอะ
นี่ ต้องดูยี่ห้อไหมข้างหลังแม่ดูยี่ห้อดิ
อร่อยจริง
ถ่ายไลน์ไปให้ก็ได้ อันนี้แม่ใช้กะปิยี่ห้ออะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
ตาเรือใบ
เรือใบ
แต่เรือใบนี้แม่พูดตั้งนานแล้วว่าน้ำพริกกะปิทำน้ำพริกกะปิอร่อย
เออ
ปุกละ13 บาท
อร่อยจริง
ถ้ากุ้งอย่ามาซื้อนะอย่าซื้อมันนะเหม็น
ไม่อร่อยใช่ไหม
กินแรงเหม็นนะ
จริงๆเนี่ยอาหารมันอยู่ที่วัตถุดิบด้วยนะ แล้วคนปรุง แต่ถ้าเกิดวันนี้แม่ใส่พริกน้อยมันอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะหรือว่าที่มาอร่อยเพราะพริกมัน
โอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ
จี๊ดจ๊าด
ไปงาน
มินจะกินแบบแนวบ้านๆนะคะอย่าว่ามินนะคะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยค่ะ
ก่อนไปงาน แล้วก็ให้แม่ครอบครัว